เคยเป็นคนไม่สนใจอะไร
เอ้ย อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมแกงส้ม The Star 8นะครับ
ค่ะปันปันเต็มฟ้าค่ะ
นะครับวันนี้มาถ่าย MV นะครับเพลงเต็มใจนะครับผมเป็นเพลงของผมเองนะครับเป็นซิงเกิลที่
ค่ะ
3 แล้วนะครับผมเป็นซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับวันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะแบบว่าได้มีฉากอะไรก็ไม่รู้แบบบ้องบองแล้วก็กุ๊กกิ๊ก
ใช่ส่วนใหญ่เป็นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับในเรื่องก็จะเหมือนว่าผมเป็นเจ้านายเขาเป็นลูกน้องแล้วก็แอบชอบกันเลย
ได้ลอยล่องไป ให้ใจได้ยินจงจำนองที่แสนอ่อนหวานรักของฉันที่มีอยู่เต็มใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ต่อจากนี้เต็มใจฉันให้เธอ
character ค่ะของหนูก็จะเป็นแบบว่าซุ่มซ่ามค่ะชอบทำของตกแล้วก็แต่ว่าจิตใจงามมีแบบเอาอาหารไปให้แมว
เออ เออ นางเอกมากนางเอกมาก
อะไรก็
เอ
<laughs> เป็นลูกน้องของเขาที่บริษัท
อ ใช่ของผมก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเจ้านายครับแล้วก็เหมือนเราก็แอบชอบลูกน้องก็แสดงออกมาไม่ได้ก็จะแบบทำเป็นขรึมอะไรอย่างงี้ฮะแต่ว่าก็พอมีกุ๊กกิ๊กกันบ้างมีอ้อนๆบ้างก็มีฮะเดี๋ยวต้องลองดูครับผม
เธอ ทำให้โลกของฉัน ถูกเติมเต็มด้วยรักของเธอได้ลอยล่องไป ให้ใจได้ยินจงจำนองที่แสนอ่อนหวานรักของฉันที่มีอยู่เต็มใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ต่อจากนี้เต็มใจฉันให้เธอบอกกับเธอให้รู้ และจะย้ำให้เธอ
ครับก็ขอฝากเพลงเต็มใจด้วยนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยผมตั้งใจทำงานมากจริงๆนะครับแต่งเนื้อร้องเองด้วยนะครับก็อยากจะขอฝากเพลงเพลงนี้ไว้นะครับแล้วก็ MV เพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ดูกันแน่นอนนะครับติดตามว่าจะน่ารักขนาดไหนนะครับผมก็ดาวน์โหลดนะครับได้เลยนะครับที่ดอกจัน1 2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออกหรือว่าดาวน์โหลดใน iTunes ได้แล้วนะครับ
รักของฉันที่มีอยู่ เต็มใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ต่อจากนี้เต็มใจฉันให้ เธอ